เวลาที่ลูกค้าเรียกเรามานั่งด้วยเราคุยค้างกันเอาไว้เราบอกว่าเอ้ยอาจจะมีการ feel แฟนนะฮะจะ feel เพื่อนกับ feel แฟนแต่พอ feel แฟนเนี่ยมันก็จะแน่นอนว่ามันมีการเอ่อกอดจูบลูบคลำมีไหมครับอย่างนี้
เอ่อถ้าเป็น feel แฟนนี่ผมก็จะมีเอ่อขอบเขต สำหรับลูกค้าครับ ก็คือไม่ใช่ว่าแบบว่าจะจูบได้อะไรได้ครับแต่ถ้าเป็นการกอดการโอบจับมืออะไรเงี้ยมีครับ
อืมอืม
ได้
เอ่อจะล้วงส่วนสำคัญเราไม่ได้ No.
ไม่ได้ครับไม่ได้
อ่าฮะเอ่อจะจับเอ่อจับกล้ามเราเล่นก็อะไรอันนี้อันนี้อันนี้ได้
อ่ะได้ครับถ้าเขาจะจะจับเราเล่นอะไรเงี้ยจับหุ่นเราอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
จูบไม่ได้
จูบไม่ได้ครับ
ทางร้านเขาห้ามป่ะหรือว่า
จริงๆทางร้านเขาก็ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่การทำงานของแต่ละคนครับว่าได้ขอบเขตแค่ไหน
มันจะดูประเจิดประเจ้อไหมเอออาก็ไม่รู้ว่าในร้านเนี่ยไฟมันสลัวหรือว่ามันสว่างแค่ไหนอะไรยังไงเออมันมันมันจะเห็นกันไหมมันจะประเจิดประเจ้อไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูน่าเกลียดไหมไม่รู้ถ้าเกิดว่าคนสองคนนั่งจูบกันไซซอกคอกันอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อ่ะใช่ไหมไอ้นี่เราพูดกันตรงตรงไปตรงมา
ใช่ครับ
มันจะดูน่าเกลียดไหมหรือว่า
มันก็อาจจะดูไม่ดีครับ
เออมันดูไม่ดีใช่ไหม
ดูไม่ดีใช่
อืมอย่างอย่างของฮาเล่นี้ไม่เลยไม่
ไม่เลยครับ
ไม่เกี่ยวกับโควิดมั้งเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวกับโควิด
ไม่เกี่ยวครับ <laughs> ไม่เกี่ยวโควิดครับแต่ว่าผมจะไม่ไม่ไม่ค่อยให้ลูกค้าทำเท่าไหร่
โดยส่วนใหญ่ที่ที่ลูกค้าก็จะทำกับเราเนี่ยเอ่อจะว่าไปโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณสุภาพสตรีเข้ามาเที่ยว
ครับ
ตกลงถ้าจะมีการถูกเนื้อต้องตัวกันเอ่อ ปากว่ามือถึงกัน ใครทำใคร ลูกค้าทำกับผู้ชายหรือว่าเราทำกับลูกค้า
คือ อยู่ที่อยู่ที่ลูกค้าครับว่า เขาอยากให้เรา take care ไหมถ้า take care ก็อาจจะแบบโอบเขาอย่างเงี้ยครับ โอบเขาแค่นั้น
อืม ถ้ามันอยู่ในมุมสลัวนี่มันคงไม่อุไม่โอบแค่นั้นน่ะละมั้ง
นอกจากแบบว่าลูกค้าเขาจะเมาไงครับเมาแล้วเขาก็จะแบบมาอันนี้เราแต่ถ้าเราจะไปลวนลามลูกค้าคือไม่มีทางอยู่แล้วครับ
อ่า เอาเหรอ
ใช่ครับเราต้องให้เกียรติสุภาพสตรี
มีไหมที่เขาต้องการให้เราลวนลาม
ก็ก็มีครับ
เอ้า
<laughs> มีมี
ถูกไหมเขาต้องการให้เราลวนลามเขาจะบอกยังไงอะไรยังไง
ครับ เขาก็จะก็จะพูดตรงๆครับเขาบอกว่ากอดเขาหน่อยได้ไหม
อ่า
หรือว่าอะไรเงี้ยครับผมมักจะเป็นการพูดตรงๆมากกว่า
เออเนาะมัน
ใช่ครับว่าเขาว่าเขาอยากให้เราอ่ะทรีตเขาแบบไหน
มีไหมบอกให้จับนมพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ก็ไม่รู้จะถามยังไงอะ
จับนมพี่หน่อย
อะไรเนี่ยไม่รู้แน่
สัมผัสพี่หน่อยก็ได้
สัมผัสพี่หน่อยโจเขาบอกให้พูดตรงๆไง เออก็เลยก็พูดตรงไง
พอเราเห็นว่าเป็นไลฟ์เราก็ทำทุกอย่าง ทำไมฮะ เอาจิ๊บสะดุ้งเลยค่ะ
เหรอ
จิ๊บสะดุ้งเลยค่ะ
โอ้ยกิฟเนี่ยนะสะดุ้ง
ใช่
โอ้ยมันไปเที่ยวไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย เออมีไหมเออฮาเล่
เออไม่ไม่ขนาดนั้นครับแต่ส่วนมากจะแบบว่าเอ่อขอหอมหน่อยได้ไหมหรืออะไรเงี้ยครับขอกอดขอหอมหน่อยได้ไหม จะไม่ถึงขนาดแบบว่าให้เอ่อจับพี่หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยไม่มี
อืม อ๋อเหรอจริงเหรอ
เขาไม่พูดกันวีที
จริงเหรอ เขาไม่พูดกันเหรอ
เออ ไม่พูดค่ะ
เขาใช้อะไรนะ
การสื่อสารก็พอไม่พูดหรอก
ใช้ร่างกายสื่อสาร
เออ
อ๋อเว้ย ใช้ร่างกายสื่อสาร เขาใช้ยังไงครับฮาเล่
เขาก็จะมากอดเราอะครับมากอดเราแล้วก็ เหมือนอาจจะเอาหน้าอกมาโดนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีวิธีการของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งแบบนี้เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะ
ใช่ครับเราก็จะรู้ว่าเขาแบบว่าอ่า
เราทำได้
ชอบแบบไหน
อ่า
ใช่ครับอยากให้เรากอดอยากถูกตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
เออ อยากให้เราถูกตัวอะไรประมาณนี้เอาแหละเนาะ
ครับ
ก็โทษทีนะครับที่ถามตรงเกินไป
อะไรนะเมื่อกี้ อะไรเคลียร์ไหม เคลียร์ไงเคลียร์มือ เคลียร์มือ
อ๋ออ๋อมีการสะกิด
เออ
สะกิดมืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ สะกิดมือสะกิดเขาบอกสะกิดสะกิดฝ่ามือ
เอ่ออาจจะมีครับแต่ยังไม่เคยเจอ
ก็ไอ้พวกนี้มันไปทำ
อ๋อ
เออแต่มันยังไม่ทำกับฮาเล่ไง
อาจจะจะได้รู้ไว้ได้รู้ไว้
เออจะได้รู้ อ๋อมี
<laughs> ความรู้ใหม่